สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการ restrain แมวค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญนุช ยอดเสริฐสุด รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกวินาโสธยาภัยค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สองเก้า ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย KONGPOP SINGNET นะครับ หกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์
สวัสดีครับ ผมนายพัฒการสุวรรณรัตน์ครับ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ครับ
ค่ะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
เย้ อันนี้นะครับก็จะเป็นผ้าขนหนูนะครับที่ปูรองพื้นเอาไว้เพื่อไม่ให้เพื่อให้สัตว์เนี่ยมีที่เกาะนะครับ แล้วก็ให้สัตว์รู้สึกว่ามีความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่หันมากัดผู้ประกอบการจับบังคับสัตว์นะครับ
ค่ะ ก็แนะนำอุปกรณ์อันต่อไปนะคะ อุปกรณ์อันนี้นะคะ เรียกว่า Elizabeth Collar ค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ตรงที่ว่าจะช่วยให้น้องไม่สามารถที่จะกัด หรือว่าข่วนผู้ปฏิบัติงาน หรือว่าตัวเองได้ค่ะ ซึ่งเอ่อ Elizabeth Collar เนี่ยค่ะ สามารถใช้ร่วมกับการปฏิบัติงานในท่าอื่นๆได้ อย่างเช่น ท่านี้นี่เองค่ะ
ท่าต่อมานะครับก็จะเป็นการจับบังคับสัตว์ทั่วไปนะครับ ก็คือการจับแบบ sternal recumbency นะครับ ขั้นแรกเลยเราก็จะจับที่หนังคอของแมวนะครับ แบบนี้ดึงขึ้นนิดนึง แล้วก็กดท้ายแมวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการบังคับจับบังคับสัตว์ที่เป็น sternal recumbency ครับ ท่านี้นะครับก็จะเป็น lateral recumbency นะครับ ก็คือจะให้เจ้าของนะครับเป็นคนจับเพราะว่าป้องกันแมวจะทำอันตรายต่อตัวหมอหรือว่าผู้จับบังคับสัตว์นะครับก็จะทำโดยการที่เอานิ้วนะครับ นิ้วชี้นะครับสอดไประหว่างขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จับไว้รวบไว้ไว้ด้วยกันนะครับ ทั้งขาหน้าและขาหลังนะครับ ก็จะทำให้น้องแมวอยู่นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้หมอเนี่ยสามารถตรวจอาการต่างๆของแมวได้นะครับ
ค่ะ การจับบังคับท่าต่อไปนะคะ ก็คือการใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า towel ค่ะ หรือว่าผ้าขนหนูนั่นเอง ซึ่งการใช้ผ้าขนหนูนะคะ มีประโยชน์ตรงที่ว่าจะช่วยป้องกันเล็บนะคะ ทั้งขาหน้าและขาหลังไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติการได้ค่ะ แล้วก็จะช่วยให้สัตว์รู้สึกปลอดภัยนุ่มนวลขณะทำงานด้วยค่ะ ซึ่งท่านี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าสามารถทำหัตถการต่างๆได้นะคะ ทั้งการให้ยาหรือว่าเจาะเลือดนะคะ ซึ่งเป็นท่าที่นิยมใช้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยนะคะ ก็กรณีนี้เราขออนุญาตไม่ถอด collar นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายของผู้ปฏิบัติงานค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยจับน้องแมวในท่า sternal recumbency ก่อนนะคะ ก็คือเหมือนท่าแรกที่เพื่อนได้สาธิตไปเลยค่ะ อันดับที่สองนะคะ เราก็จะใช้ตัว towel นะคะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ พับเข้ามาอย่างนี้ค่ะ พับเสร็จปุ๊บ เราก็จะห่อน้องนะคะ ทางด้านซ้ายขวา ก็เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะคะ ห่อตัวไปเลยค่ะ แล้วก็ห่ออีกข้างนึงด้วยค่ะ ค่ะ การห่อแบบนี้นะคะ ช่วยให้น้องเนี่ยไม่สามารถทำร้ายเราได้นะคะ แล้วก็สามารถทำหัตถการต่างๆได้เเลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะฉีดยาหรือว่าจะเอ่อทำหัตถการอะไรเกี่ยวกับข้างหลังนะคะเราก็สามารถเปิดผ้าด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปัดขออนุญาตพลิกให้ดูค่ะ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายน้องอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วน้องไม่ทำร้ายเรา แล้วก็สมมติว่าจะฉีดยานะคะ แล้วก็เปิดจากด้านท้ายตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฉีดยาตามต้องการได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดเลย
ครับสำหรับต่อไปนะครับเป็นการจับบังคับสัตว์เพื่อใช้ในการเจาะเลือดนะครับ โดยตำแหน่งแรกนะครับที่เรานิยมเจาะกันนะครับ ก็คือตัว cephalic vein นะครับ โดย cephalic vein นะครับจะอยู่บริเวณตรงหน้าขาน้องตรงนี้นะครับ เราสามารถจับขาน้องอย่างนี้ แล้วก็เจาะเลือดได้เลยครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับเป็นตำแหน่ง median saphenous vein นะครับผม ส่วน median saphenous vein นะครับเราสามารถใช้ผู้ช่วยนะครับในการจับบังคับสัตว์นะครับ แล้วก็เอามาช่วยกันจับขา แล้วเราสามารถดึงขาน้องแล้วก็เจาะเลือดบริเวณนี้ได้เลยครับ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมที่ใช้ในการเจาะเลือดนะครับ เป็นบริเวณ jugular vein นะครับผม ซึ่ง jugular vein นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงต้นคอน้องฝั่งนี้นะครับ เราสามารถใช้วิธีการจับด้วยวิธีการ lateral recumbency นะครับ จับน้องแล้วก็ยกคอขึ้นเชิดสูงนะครับ แล้วก็เจาะกันบริเวณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับท่าอื่นๆ
ยาลูกลูกลูก
นอกเหนือจากที่ทำ lateral recumbency นะครับ ยังมีท่า sternal recumbency นะครับ โดยใช้ในการเจาะเลือด jugular vein นะครับ บริเวณคอใต้คอน้องนะครับ โดยการเชิดคอน้องสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จับขาหน้าไว้ แล้วก็เจาะบริเวณนี้ครับ
ต่อไปเป็นวิธีการป้อนยานะคะ โดยเราจะทำการใช้มือที่ไม่ถนัดนะคะ เปิดปากบนของน้องขึ้นค่ะ แล้วก็หยิบยาสองนิ้วค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางของข้างที่ถนัดนะคะ เอ่อเปิดปากล่างน้องออกค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดยาลงไปค่ะ แล้วก็ลูบคางนะคะ เพื่อให้น้องกลืนยาได้สะดวกค่ะ
ครับต่อไปเป็นการป้อนยาน้ำนะครับหรือน้ำนะครับผมโดยการใช้ syringe นะครับที่ผมแทนนิ้วเป็น syringe นะครับ ฉีดเข้าไปหรือว่าป้อนเข้าไปบริเวณใต้กระพุ้งแก้มนี้นะครับ บริเวณช่องปากตรงนี้นะครับ โดยให้น้องเข้าไปได้ตรงนี้เลยนะครับ
เอาเอวเร็วยุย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 
ดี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 
เฮ้ยเขาด้วยเขาด้วย
ดุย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